ประชาสัมพันธ์นะครับเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกไก่รอลิง6424ราชบุรีขอความกรุณาท่านเลื่อนรถออกนะครับไม่จอดอยู่ตรงร้านค้า กไก่รอลิง
ไข่ทั้งนั้นแหละแต่ว่ามันมีเป็นบางช่วง
เดี๋ยวพี่ดูตอนนี้มันฟีบอยู่นะเดี๋ยวพอมันโดนไฟปุ๊บมันจะ
นี่คือ
ไข่แท้นะพี่ไม่ใช่ไข่ยัดนะ
ผัดกะเพราหมึกไข่
ใช่ค่ะ
ไข่แท้ๆเลย
ใช่ ราคาเดียว50 บาทเหมือนเดิมเลย
โอ้
แต่ว่าหมึกไข่จะได้น้อยตัวหน่อยนะ ตรงนี้ ไอร้านนั้นสั่งสองกล่องนะ200สวัสดีค่ะ
อันนี้ซื้อไปเป็นกับแกล้มได้เลยนะ
ใช่พี่ไข่แท้นะพี่
<laughs> ตัวใหญ่มากเนี่ย
ใช่พี่ เข้าตลาดกะโลหลายร้อยอะพี่
หมึก
นี่เริ่มกลมพี่เริ่มกลมเริ่มกลมแล้ว พี่เขาอีกส่วนแล้วพี่เขา
อันนี้นะครับจะเป็นหมึกไข่นะครับมาจากปราณบุรีนะครับหัวหินนะครับ
เอาหมึกกุ้งหอยเลยพี่ราดข้าวกับข้าวได้นะพี่
บ้านพ่อค้านี่มีเรือเล็กออกเองนะครับ
ไข่เราก็มีนะครับหมึกสดๆจากเรือเราเองเลยพี่
อาหารทะเลนี่ สดๆวันต่อวันเลยนะครับนี่ เบิร์ดคลองถมราชบุรีทุกวันเสาร์นะครับ
สดๆจากเรือเราเองนะครับพี่ หมึกไข่รอแป๊บพี่
ไข่ยังแน่นเลยเนี่ยไข่ตัวใหญ่
กะเพราหมึกไข่เลยครับพี่
อย่าเรียกมาก หมดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> ไม่พอขาย
ผัดไม่ทันพี่มันใช้เวลานาน
มีกรรไกรจะตัดให้ดูไข่แน่นมาก
ตัดให้พี่เขาดูขีดให้พี่เขาดู
กรรไกรอยู่ไหน
อยู่ในกล่องใต้ล่าง
หักดิ
หมึกกุ้งหอยเลยจ้าหมึกสดๆจากเรือเราเองจ้า ตักให้แน่นๆเลยจ้า
เอากะเพราหมึกไข่
หมึกไข่ก็มีนะจ้า
สักครู่นะคะของพี่สอง หมึกไข่ได้น้อยตัวหน่อยนะ ตัวใหญ่ด้วยวันนี้
หมึกไข่ผัดกะเพรานะครับ
ราข้าวอีกหนึ่งนะคะ
ตัวใหญ่กลมเลยนะครับนี่
ที่บ้านบอกเดี๋ยวไปส่งน้องมาอะไรเงี้ย
กุ้งก็ตัวใหญ่ครับสด
เราว่าใจพอเราให้ผัวเรามีได้ แต่ว่าเราขอมีผัวเพิ่มหนึ่งคนด้วย ยอดไปเลย
ขอข้าวสาม
จ้า
เอา
อะไรบ้างคะ
ปลาหมึกล้วนหนึ่ง
หมึกไหน อันนี้
หมึกนี้ก็ได้
จ้ะ
เอาหมึกกุ้งหอยได้จ้า ครับพี่สั่งไป
แล้วก็
อ๋อโอเค
แล้วก็อีกสองกล่องเอาปลาหมึกกับหอย
เอาอะไรบ้างคะ หมึกไข่ได้น้อยหน่อยนะพี่นะ
กุ้งหอยด้วยจ้าหมึกสดๆจากเรือเราเองนะพี่หมึก
แล้วก็อีกกล่องอะไรคะ
โหมันไม่น้อยแล้วครับ50
ต้มหวานก็มีนะจ๊ะ
บาทขนาดนั้น
ไม่น้อยใช่ไหมคะ
<laughs>
แต่ความรู้สึกไหมคะว่าน้อยไง
อืม
เราเคยให้เยอะอะเนาะ เพราะหมึกไข่มันจะแพงกว่า
กุ้งหอยด้วยจ้า
พี่รับพูดนะคะ
ไม่เป็นไร วันนี้เรารู้แล้วว่าหนีมาอยู่ตรงนี้
แต่ละวันไม่เคยประจำเลย
เออเรารู้แล้วถ้าสองซอยนั้นไม่มี
ลูกค้า ต้องตามหาตลอด
ถ้าตรงนู้นไม่มีแล้วมานี่แล้ว
จ้า
<laughs>
ทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์นะครับทุกวันเสาร์ เบิร์ดคลองถมลาดลี
กุ้งหอยด้วยจ้า
อันนี้ค่ะลูกค้า350ของพี่อะไรนะ
เดี๋ยวพี่เอานี่ปนกันไปกับข้าวนะ
เป็นกับข้าวนะคะ 80 100 100
100
หมึกกุ้งหอยนะครับพี่ราดข้าวกับข้าวได้นะครับ
เอาปนกันนะ
จ้า80กับ100จ้า
เนี่ยครับนี่ครับอันนี้เท่าไหร่100ป่ะ
100 จ้า
100 ครับเนี่ย ผมได้นะครับ
ไม่หวานนะคะกะเพราอะแต่ถ้าต้มหวานนะหวาน
อร่อย
ค่ะ ขอบคุณค่ะของน้องอะไรคะ ราดข้าวกับข้าวคะ
เอาราดข้าวหมึกกับหอย
ได้จ้ะ
แล้วก็หมึกไข่เป็นตับหนึ่ง
จ้ะหมึกไข่เอาเท่าไหร่คะ100ใช่ไหม
100ค่ะ
หมึกไข่ได้น้อยตัวหน่อยนะพี่นะ
อันนี้เป็นกะเพราอันนี้เป็นอะไร
อันนี้ต้มหวานค่ะ
อร่อยนะ
อันนี้กะเพราหมึกไข่พี่ ต้มหวานใช่ไหม นี่ลูกค้าประจำตั้งแต่แรกเลย
ส่วนมากเป็นลูกค้าประจำเข้ามาซื้อนะ
จริงอ่ะ
แสดงว่าหาไม่เจอใช่ไหมนั่นไง
แต่ลูกค้าเดินหานี่พี่นี่เขาซื้อมาตลอด
อืม
จะเป็นปีแล้วมั้งเนี่ยขอบคุณค่ะ
มีลูกค้าประจำตลอดนะครับนี่ครับ
ลูกค้าอะไรคะ จ้า ผัดนี้ได้นะเหมือนกันนะพี่นะ
ถ้าเป็นกล้องดำนี่จะเป็น100ใช่ปะ
ใช่จ้า
ถ้าเป็นกล้องใสนะครับ
เอาหมึกกุ้งหอย
จะราคา 80 บาทนะครับ
สดๆจากเรือเราเองนะพี่ตักให้จุกๆเลยครับต้มหวาน
อันนี้คือที่บ้านนี่มีเรือเองออกเอง
เรือเล็กออกเองค่ะ
มีเรือเล็กออกเองเราถึงขายราคานี้ได้นะครับ
แล้วก็ไปปันญาติพี่น้องมาเหมือนกันค่ะ
แล้วก็มีพี่น้องออกเรือด้วย
80 100ค่ะ ค่ะ สแกนได้เลยค่ะ
อันนี้80นะครับเป็นกล่องเล็กนะครับ เป็นกล่องใส จะราคา80 บาท
ลูกค้าต่อคิวได้เลยนะคะต่อไปด้านนี้ได้เลยนะคะพี่เอาอะไรคะ พี่มาก่อนนะคะพี่เอาอะไรคะ80 100คะ
จุกๆเลยพี่แล้วหมึกสดๆจากเรือเราเองเลยพี่แล้ว
ขอบคุณค่ะลูกค้า
สดสดนะครับสดสด
หมึกไข่ต้องอีกประมาณพัก
มีหมึกไข่ด้วยเหรอ
ใช่จ้าหมึกไข่แต่ว่ามันไม่ได้ไข่ตลอดนะไข่แท้แต่ว่านานๆมันจะมีพี่
อ๋อ แล้วแต่ตามฤดูมัน
ขอบคุณนะพี่เอาอะไรบ้างนะ จ้ะ เหมือนกันนะพี่นะ อันนี้ใช่ไหม
เหมือนกันมาเหมือนกัน
เหมือนกัน แต่ว่ามันต้องเคี่ยว
80 บาทนะครับนี่จะเป็นกล่องใสถ้า 100 บาทจะเป็นกล่องดำนะครับ
นานไง ทำไม่ทันหนูก็รีบทำ ถ้าเคี่ยวต้องหวานแล้วมันทำอะไรไม่ได้เคี่ยวนาน
เจ้าของรถหมายเลขใบไม้รอเรือ5195ราชบุรีบไม้รอเรือ 5195 ราชบุรีนะครับขอความกรุณาท่าน
ค่ะอันนี้ค่ะพี่ ลูกสาวมารอแล้วมันไม่สุก ไหวว่ะ
เจนอันนี้คอนเทนต์ป่ะเนี่ย
ไม่มีคอนเทนต์ค่ะถามลูกค้าได้เลยว่า
ของแท้เลยใช่ป่ะ
ถามลูกค้าดีกว่า
อัน
ซื้อประจำ
อ๋อนี่คือลูกค้าประจำเลย
ใช่ค่ะ
ได้เยอะแบบนี้เลย
ได้เยอะแบบนี้
โอ
ไม่มีคอนเทนต์ค่ะร้านเนี่ย
้ ร้านนี้ไม่มีคอนเทนต์นะครับ ของแท้แน่นอนครับ
ไปแล้วโอนไปแล้วนะ
ค่ะ
ที่ไปตามตรงนู้น
เหมาหมึกกุ้งหอยด้วยครับ
โน่ไม่มีที่ประจำไงต้องเดินหาลูกค้า
ที่บ้านมีเรือครับมีแพปลาครับ เป็นกับข้าวนะครับ100เราก็มีขายนะครับ
โอ้ยร้อน
โอ้100 บาทนะครับ เบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับทุกวันเสาร์นะครับ
เหมาหมึกกุ้งหอยครับพี่สดๆจากเรือเราเองเลยพี่แล้ว
วันเสาร์วันเดียวนะครับ ซอยไหนไม่รู้ครับเดินหา
จ้าสวัสดีจ้า
เดินตามกันเอาเองนะครับ
นึกว่าไม่มาเนี่ยวันเนี้ย <laughs> ที่เอา
แพ็กเกจจิ้งมันเป็นแบบ